ของฉันหรือที่แล้วกันเขาบอกว่าเขาเห็นเราเขายิ้มให้เราแต่เราแบบไม่ได้ยิ้มให้เขาไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ คือหนูต้องบอกก่อนเลยว่าหนูไม่เห็นจริงๆเพราะว่าคือเราไม่รู้ว่าคิวใครจะเดินก่อนเดินหลังเราอะค่ะแล้วก็
อืม
พอหนูมาเห็นที่รูปแล้วแหละรูปที่พี่ๆถ่ายกันแล้วแหละคือเขาเดินก่อนหน้าหนูใช่ไหม
อ่า
แล้วเหมือนตอนช่วงที่หนูเดินก่อนนะคะเอ้ยตอนช่วงที่หนูเดินเนี่ย จะมีเป็นแบบพี่ซีกับพี่เจที่เดินเดินระหว่างนั้นอยู่ทำให้แบบหนูไม่ได้สังเกตว่าเขาเดินมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เออหลังจากนั้นมีได้คุยกับเขาไหมคะ
ค่ะ ก็ยังไม่ได้คุยเลย
มันก็เลยเหมือนแบบเป็นการตอกย้ำว่าแบบจบกันไม่สวยอะไรอย่างเงี้ย่แบบมองหน้ากันไม่ติด
ใช ไม่คุยกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้มองหน้าไม่ติดเลยก็ยังแบบว่าอ้าวอยู่เขาแบบเดินก่อนหน้าเราเหรอเรายังไม่เห็นเลยอะไรอย่างเงี้ยก็คือตอนที่พอรู้ว่าเออเขาเข้าในงานแล้วเราก็ยังคิดว่าเออน่าจะเห็นนะยังรู้สึกว่าเออเสียดายอยู่เลยที่แบบไม่ได้เห็นเขา
อย่างนี้ไม่กลัวเขาเข้าใจผิดไหมคะว่าเออเราไม่อยากเจอเขาหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ก็ไม่กลัวค่ะเพราะว่า อย่างที่บอกไปก็คือเรื่องแบบเรื่องคิวเนี่ยเราไม่รู้จริงๆแล้วก็เราก็ไม่รู้จริงๆด้วยว่าเขาเดินก่อนหน้าเราซึ่งถ้าสมมุติว่าแบบเราเห็นเขาเนี่ยยังไงเราก็ต้องทักทายหรือว่ายิ้มให้อยู่แล้ว
ซึ่งประจวบกับที่เขากำลังมีข่าวกับน้องเบนด้วยใช่ไหม
ค่ะ
อืม
เราพอทราบข่าวบ้างไหมครับ
เราพอทราบ
ใช่
เออก็เห็นข่าวเหมือนกันค่ะ
แล้วคิดจะถามเขาไหมคะ
ไม่ยังไม่ได้ถามแล้วก็คงไม่ถามอะค่ะ
อันนี้เป็นสาเหตุหนึ่งหรือเปล่าที่ทำให้เราแบบไม่คุยกับเขาเลยไม่ติดต่อกับเขาเลย
ไม่เกี่ยวเลยค่ะ
จริงๆเรารู้จักกับเบนเป็นการส่วนตัวไหมหรือว่าเคยเจออะไรอย่างงี้ไหมคะ
เออ ไม่รู้จักแล้วก็ไม่เคยเจอเลยค่ะ
แล้วเขาจะคุยกันเราก็ยินดี
อันนี้อาจก็เป็นเรื่องเป็นสิทธิ์ของเขาอะเนาะเราก็คงแบบไม่สามารถตัดสินใจได้
อย่างนี้มันจะทำให้โอกาส return ยิ่งเป็นศูนย์ไหมครับพอกันเลยไหมครับ
คือหนูว่าเขาก็มีข่าวกับผู้หญิงมาหลายคนนะแล้วก็คนที่เขาร่วมงานด้วยเขาก็มีข่าวกับทุกคนน่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเออ เราไม่ได้แบบมาซีเรียสอะไรตรงเนี้ยค่ะเพราะว่า อย่างถ้าตัวเขาเนี่ยจะคบใครจริงๆหรือว่าจะคุยกับใครจริงๆก็มันก็ณตอนนี้ก็คือแบบเออปล่อยให้เขาแบบใช้เวลาของเขาอะ
อย่างเรื่องข่าวมันเป็นสาเหตุที่ทำให้แบบเราไม่คุยกันเลยอะไรอย่างงี้บ้างหรือเปล่า
ปกติไม่เกี่ยวอะค่ะคือเรื่องข่าวตั้งแต่แบบข่าวหลายๆอย่างที่ผ่านมาเนาะเราก็ปล่อยให้เขาแบบว่าเหมือนตัดสินใจเองแล้วก็ดูแลตัวเองอยู่แล้วซึ่งเราไม่ได้ก้าวก่ายในเรื่องการทำงานของเขาเลย
แล้วสำหรับตัวเราล่ะคะตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ตัวเราเหรอคะตอนนี้ก็ยังโสดค่ะ
เปิดใจใช่ไหมคะแต่ก็โสด
คะ เปิดใจไหมเหรอก็ค่อยๆใช้เวลาไปละกัน
มีหนุ่มเข้ามาบ้างหรือยังคะ
ยังไม่มีเลยค่ะ
เออกลัวเราแบบ เรายังเข็ดกับความรักครั้งเก่าหรืออะไรยังไงหรือเปล่า
จริงครั้งเก่าก็ไม่ได้เรียกว่าเข็ดนะแต่เพียงแต่ว่าเหมือนแต่ละครั้งเนี่ยหนูค่อนข้างที่จะแบบ อยากใช้เวลากับเหมือนความรู้สึกของตัวเองด้วยกับเรื่องแบบหลายๆอย่างที่ ในทุกๆครั้ง หนูคิดว่ามันเป็นประสบการณ์ที่จะสอนเราด้วยคือเหมือนถ้าสิ่งดีๆเนี่ยเราก็เก็บไว้แต่ว่าถ้าเหมือนกับว่าเรารู้สึกว่าตรงเนี้ยเป็นข้อเสียของเราข้อบกพร่องของเราเราก็จะได้แบบ จะได้ปรับแล้วก็จะได้เหมือนทำให้อะไรหลายอย่างดีขึ้นด้วย
แต่ก็ยังไม่เคยกันหนุ่มในวงการเนาะ
ก็ยังค่ะคือไม่หนูไม่เคยซีเรียสเลยว่าจะต้องแบบคบกับคนในวงการหรือคนนอกวงการนะแค่คนที่แบบว่า เข้าใจเราแล้วก็ เรียกว่า คลิกกันได้ก็พอ
กับพี่กันนี่มีโอกาสไหมคะ
ใช่ครับ
ตอนนี้เอาจริงๆยังตอบไม่ได้เลยค่ะ